เมื่อเสด็จไปทรงงานในภูมิภาคต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะทรงสนพระราชฤทัยในธรรมชาติโดยรอบแม้เป็นเพียงดอกไม้ป่าต้นเล็กๆเพราะสิ่งเหล่านี้คือดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ได้เป็นอย่างดีซึ่งเป็นเรื่องที่ทรงให้ความสำคัญยิ่งในการอนุรักษ์ป่าและน้ำพร้อมพระราชทานชื่อเพื่อให้ดอกไม้ป่าเหล่านี้เป็นสมบัติทางธรรมชาติที่ล้ำค่าของประเทศไทยตลอดไปอาทิดุสิตาหรือหญ้าข้าวก่ำน้อยดอกเป็นช่อสีม่วงเข้มมีใบที่เปลี่ยนเป็นถุงสำหรับดักจับแมงขนาดเล็กมณีเทวาชื่อเดิมคือกระดุมเงินหรือหญ้าผมงอกเป็นไม้ล้มลุกดอกกลมสีขาวออกเป็นช่อสร้อยสุวรรณาหรือเดิมเรียกว่าเหลืองพิสมรเป็นไม้ล้มลุกกินแมลงก่อเล็กๆออกดอกเป็นช่อสีเหลืองทางนี้เมื่อมีการสร้างสายพันธุ์ดอกไม้วงใหม่ขึ้นได้มีสถาบันต่างๆขอพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระนามาภิไธยมาตั้งชื่อดอกไม้ได้แก่กุหลาบควีนสิริกิติ์จากผู้อำนวยการเรือนกุหลาบประเทศฝรั่งเศสกล้วยไม้แคทริยาควีนสิริกิติ์ซึ่งเป็นแคทริยาลูกผสมรางวัลยอดเยี่ยมจากประเทศอังกฤษดอนยาควีนสิริกิติ์ผลงานของมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์และบัวควีนสิริกิติ์ของสมาคมพฤกษศาสตร์แห่งประเทศไทยสถิตกลางใจประชาราษฎร์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท KrungsriSimple โทรทัศน์และวิทยุจำกัดธนาคาร KrungsriSimple จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ KrungsriSimple